สวัสดีค่ะ วันนี้พอดีเราเอฟทุเรียนจากเพจต้นฝ้ายช้อปเนาะ เป็นทุเรียนเกรด AAA บวกจากจันทบุรี เพิ่งได้วันนี้วันที่ 28 เมษายน เขาบอกว่าน่าจะทานได้ เขาเขียนติดข้างกล่องน่าจะทานได้วันที่ 29 เมษาคือเราได้รับวันนี้พรุ่งนี้ถึงจะทานได้ เขาจะเขียนรายละเอียดมาให้หมดเลยนะคะ เราสั่งซื้อมาไซส์ M ราคาเท่าไหร่นะ
649
ราคา 649 บาท
ในช่วงนอก
เกรดส่งนอก จันทบุรีเลยนะคะ แกะดูลูกข้างในก่อน วันนี้เรามีผู้ช่วย แขกกองนี่ก็ อันนี้ขนาดนั้น
ลองดูนะ
ดูสิ
โอ้ผู้ใหญ่ขนาดป้า
นี่
โอ้หอมป้าวันป้าหอมละ
วันนี้มีพี่เกนเดียวนะ
XL XL
อ๋อ XL XL นี่ซุกค่ะ
ลองเทียบ XL ของเราลุงนัท
ถ่ายถึงสองนะครับ
ลุงนัทลองมาเทียบ
พอดีข้างบ้านก็สั่ง
F มาแต่ XL ดูภู
F มา XL โอ้โห
โอ้ดูภูนี่
อันนี้ไซส์ XL XL เนาะ
900
นี่ราคา 900 บาท
ดูก้าดูภูก้าว้าวอยากกินสองอันเนี่ย
โอ้โหดู แต่อันนี้ไซส์ M
M ก็ใหญ่ดูนี่นี่
ไซส์ M
M ดูนี่
อันนี้เขาบอกให้กินวันไหนข้างกล่อง
เท่ากันเลย
โอ้29
เราเอามาชิมกันเนาะอันไหนจะเหมาะเนาะตรงนี้หั่นแสมสองแกน
ระบุเลยไหม
ระบุเลยไหม
ไม่โบเตื้อมันไม่ได้กินมั้งโอ้ย
เดี๋ยวลองพอข้างในกัน
ประวันพอเนี้ย มันอย่ามาใหญ่ใกล้วะเนาะ
นะอันนี้ไซส์
โอ้ยใช่
L
L อะ
ไซส์ L หูใหญ่
โคตรใหญ่เลยอะ
ลองเล็บบอน่าจะได้แล้วนะกบ เดี๋ยวลองเล็บบอยนี่ <laughs> สุนเปิ่นก็
เนี่ยรอมันซุกๆกัน
สภาพกล่องข้างใน กระแทกกระทันมาขนาดไหน วันนี้วันที่ 29 แล้วเราจะลอง ปอกทุเรียนดู ข้างกล่องเขาจะมีวิธี ปอกทุเรียน คนปอกใจพลังเยอะขนาด <laughs> ใจปอกก้าไม่กล้านี่ก็ มันไม่มีความถนัด ผลงาน กินไปก่อนหนึ่ง พรุ่งนี้โบ้ไหม ชิมกรอบ ก็โอเคอยู่กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะแก้หมดเลยเหรอ หรือว่าจะได้ อร่อย
อุ้ย หนึ่งสอง
ว้าว
ดูเนื้อ
แกมไก่ สวยมาก โชว์กินโชว์เหรอ กินโชว์เหรออะไรอ่ะ
น้ำสวยงาม
หม้อนัด เป็นไง สุดยอด
อืม
จากเพจ
ต้นฝ้ายช็อป
ต้นไฟช็อป ภูใหญ่มาก
อืม อร่อย
อร่อย
มันได้กินข้าวแรงอย่างก้า
<laughs> วันนี้วันที่30เมื่อวานเราชิมไปแค่1ภู วันนี้โบยังไงล่ะแต่ว่าด่ะ โอ้ ระวังปู เข้ามาแสงแดด แสงแดด แสงแดดเนาะ